สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตารางงานของโปรเจ็คสองนะครับ ในซัมเมอร์เป็นฝั่งเกมนะครับ สิ่งที่จะทำในสัปดาห์แรกนะครับผมก็จะเป็น เป็นการทำ map พิเศษนะครับสำหรับผู้เล่นก็คือเป็นหน้าจอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองก็คือให้ผู้เล่นสามารถได้ทดลอง ใช้ อุปกรณ์นะครับเช่นพวกกระสุน projectile หรือ กับระเบิดนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะมีเหตุการณ์ให้ผู้เล่นได้ลองใช้นะครับ คือถ้าไม่ถ้าไม่ ผ่าน stage แต่ละ stage เนี่ยก็คือจะเข้าไปเล่นเกมหลักไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้ผู้เล่นนั้น สามารถรู้ วิธีการใช้ กระสุนนะครับต่างๆ วิธีการเล่นนะครับ เชิญต่อไปก็จะเป็น <coughs> การปรับ enemy นะครับ ก็คือบอทหรือบอทนั่นเองที่สืบทอดมาจาก player นะครับ ซึ่งอย่างที่กรรมการได้ กล่าวไว้นะครับก็คือ ได้หลายอย่างจากแม่ที่ไม่ต้องการมา มากเกินไป <coughs> นะครับผม แล้วก็ จะมีการเพิ่มชนิดศัตรูนะครับ และ skill skill ต่างๆของบอทนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกัน แล้วก็ ส่วนต่อไปก็จะเป็น <coughs> ตัวบอทเนี่ยครับผม เออไม่ใช่พูดผิดก็คือ ในเกมเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่บอทจะต้องแสดงนะครับ เยอะ ก็คือหนึ่งนั้นก็คือจะไปรวมอยู่ในบอทซะส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวจะแยกออกมาเป็น spawn ของบอทโดยเฉพาะนะครับ ส่วนต่อไปในอาทิตย์ที่สองก็จะมี อ่าส่วนของเพิ่มโมเดลบอทนะครับ ทุกๆ ห้า wave เนี่ยเราจะเพิ่มโมเดล เอ้ยเราจะเปลี่ยนโมเดล ของบอทไปนะครับผม แล้วก็จะมีเพิ่ม skill ให้บอทนะครับ ตามตารางก็คือ ทุกๆเลเวลที่ สิบ ก็คือ wave ที่ สิบ เนี่ย เมื่อ บอท เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีการ heal ตัวเองนะครับ heal เลือด อุ้ย heal เพิ่มเลือดตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวล สิบห้า เนี่ย เมื่อตายไปจะเกิดใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน wave ที่ ยี่สิบ เนี่ย เมื่อ เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความเร็วจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สองวิก็คือวิ่งเร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนอันที่ที่สามนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม skill ให้กับบอทนะครับ ก็คือทำต่อจากอาทิตย์ที่สองเผื่อไม่เสร็จนะครับ เพราะ scope งานนี้อา อาจจะใหญ่นิดนึง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มีปรับเปลี่ยนกันได้ แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นระบบของ PlayFab นะครับ ที่จะทำต่อในอาทิตย์ที่สามเหมือนกัน ก็คือจะทำเกี่ยวกับฟังก์ชันแชร์ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับพวกการเราอัปเดตฟังก์ชันในเกมต่างๆ โมเดลหรืออะไรนะครับ รวมถึง High Score ด้วย รวมถึง อ่ะ เขียนผิด ก็จะลง ของอค่า high score ที่สูงสุดของวันนะครับ หรือ high score ที่ผู้เล่นทำได้นะครับ สูงสุดที่ผู้เล่นอยากจะแชร์ใน Facebook นะครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นทำเป็น ฟังก์ชันเมื่อผู้เล่นแชร์เนี่ย ถ้าเพื่อนๆของผู้เล่นใน Facebook เห็นเนี่ยแล้วเข้ามาเล่นเกม ผู้เล่นจะสามารถได้ผู้เล่นจะได้เงินเพิ่มนะครับผมในส่วนส่วนนั้น ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นการทำฟังก์ชันเติมเงินนะครับ เพื่อซื้อของภายในเกม นะครับ แล้วก็จะมีเชื่อมข้อมูลเพื่อทำให้ High Score เนี่ย ของเพื่อนในเฟซใน Facebook เนี่ยมาลิงก์ลิงก์กันนะครับ แบบนี้ ก็คือเพื่อนก็คือถ้าเราเล่นอยู่เนี่ย แล้วก็เพื่อน เพื่อนของเราใน Facebook เนี่ยครับเราก็จะเห็น ค่า High Score ที่เราทำไว้นะครับ ส่วนต่อไปเป็นระบบ เหมือนเดิมนะครับ PlayFab ก็ทำต่อเผื่อไม่เสร็จนะครับ เป็นทำกันไว้เป็น สอง อาทิตย์ นะครับเผื่อตัวบนเผื่อตัว gameplay เนี่ยลากยาวมา เกินใช้เวลาเกินนะครับ ก็จะมี ตัวนี้มีอาทิตย์หนึ่งสำรองไว้ แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นอาทิตย์ที่ ห้า จะเป็น Easy Mobile นะครับ ส่วน หก เจ็ด แปด นี่จะเป็นการทำเล่มแดง ต่อมาจะเป็นส่วนของตารางงานฝั่งโปรเจกต์ฝั่งเว็บนะครับผมก็ สอง อาทิตย์ก่อนเริ่มเรียนนะครับผมผมก็จะมีการก็คือหลังสอบนั่นเอง ศึกษาเกี่ยวกับ อี อาร์ Diagram นะครับ แล้วก็ Laravel เกี่ยวกับพวก พวก one many นะครับ many to many แล้วก็ Blend อะไรต่างๆนะครับ พวกนี้ทั้งหมด ศึกษาก่อน ก็ใช้เวลา สอง อาทิตย์ครับ ถ้า ใน สอง อาทิตย์นะครับ ก็จะศึกษา สาม อันบนก่อน ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย เราก็จะลองมาศึกษาตัวล่างต่อจะเป็นเรียนรู้เกี่ยวกับ WordPress นะครับ Laravel Authent อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ พวกนี้ทั้งหมด ใน สอง อาทิตย์ก่อน เริ่มอาทิตย์โครงงานนะครับผม ก็พอเริ่มเข้าอาทิตย์แรกแล้วเนี่ย เราจะเริ่มทำ mock up นะครับ แล้วก็จะมีทำ อี อาร์ diagram ในอาทิตย์แรกนะครับ ส่วนอาทิตย์สองเนี่ยเป็นทำ System User แล้วก็ System Admin นะครับ อาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สามก็เช่นกันครับ อันนี้คือส่วนตัวนี้ผมยังไม่แน่นอนว่า ยังไม่ได้ศึกษาว่ารายละเอียดเนี่ยต้องควรทำอะไรประมาณไหน เดี๋ยวก็ จะปรับเปลี่ยนแล้วก็เกลี่ยตามระยะเวลานะครับ สอง อาทิตย์ ส่วนตัวที่อาทิตย์ที่สี่เนี่ยจะเป็นการทำ Shop System นะครับ พวก เอ่อถ้าได้ยินเสียงอะไร <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม เป็น Shop System ตัวนี้จะเป็นโพสต์สินค้านะครับ ถ้าเวลาเหลือ จะทำเป็นระบบประมูลต่อนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อ้าว ตัวล่างนี้เดี๋ยว ส่วนอันที่ห้าเนี่ยจะเป็นการทำอัพขึ้น host นะครับ อัพขึ้น host ตัวนี้ ก็ถ้า ไม่ทันยังไงอาจจะมี อ่า ถ้าตัวสัปดาห์ที่สี่ไม่ทันยังไงนะครับ ก็จะมีตัวนี้ เข้ามาเพิ่มขึ้น host แล้วก็อาจจะมีตัวนี้มาแทรกในสัปดาห์ที่หก ตัวขึ้น host เนี่ยครับ สัปดาห์ที่หกต่อ เพื่อ ตัวนี้ผมยังไม่แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลัง ซึ่ง สิ่งที่ผมตัดสินการตัดสินใจที่จะทำตัวฝั่งเว็บหรือฝั่งเกมเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม ถ้าผมสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับ อี อาร์ Diagram และ Level ต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยภายในสองอาทิตย์ได้ ผมก็จะมาเลือกในทำฝั่งตารางของเว็บนะครับเริ่มทำเว็บ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจก็ จะเริ่มจะทำเป็นฝั่งเกมเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมตัวฝั่งตารางตัวนี้ครับผม ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณครับ